ชวนทำหมูตุ๋นต้มยำโบราณ เนื้อเปื่อยนุ่มจนลืมเคี้ยว กินกับข้าวสวยหรือก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยแซ่บ เราจะใช้คั่วตับหมูในการตุ๋นนะคะ ล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นรอไว้ แล้วก็จะใส่กระดูกหมูด้วยค่ะ เครื่องตุ๋นก็ใช้รากขึ้นช่ายรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็เครื่องตุ๋นยาจีนค่ะ ตุ๋นในหม้ออัดแรงดันจากซีเกิลทำเมนูไหนก็ตุ๋นเปื่อยไวกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำเริ่มร้อนก็ใส่ทุกอย่างลงไป ปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสหอยนางรม ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ครบแล้วก็ปิดฝาใช้แรงดันระดับที่ สอง ตุ๋น ห้าสิบ นาทีค่ะ ตุ๋นจนครบเวลาแล้วก็เปิดฝาหม้อ ก็จะได้หมูตุ๋นเนื้อนุ่มๆ บวกกับน้ำซุปหอมๆ ส่วนน้ำต้มยำเราก็จะใช้น้ำซุปมารวนกับหมูสับให้สุก ปรุงรสด้วยถั่วป่นพริกป่นแล้วก็น้ำตาลทราย ใส่พริกเผาลงไปด้วย เติมน้ำปลากับน้ำมะนาวก็เป็นอันเสร็จ เท่านี้ก็ได้น้ำต้มยำแซ่บนัวแล้ว หมูตุ๋นที่ใครหลายคนคิดว่าทำยาก วันนี้จบได้ด้วยหม้ออัดแรงดันจากซีเกิลใช้ง่ายปลอดภัยอร่อยทุกเมนู ใครสนใจหม้ออัดแรงดัน ตอนนี้มีโปรโมชั่น กดได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ